ก่อนที่เรานะครับจะไปเริ่มดูคลิปนะครับผมก็นะครับผมถ้าใครเนี่ยชอบเล่น Tom and Jerry นะครับผมก็ถ้าใครเนี่ยอยากเพิ่มผมนะครับก็สามารถเพิ่มมาที่ทั้ง ID และชื่อได้นะครับผมโอเคนะครับก็นะครับผมนี่ก็คือกิลของผมนะครับตอนนี้ครับกิลของผมก็เลเวล7แล้วนะครับผมถ้าใครอยากเข้าก็สามารถพิมพ์ชื่อนี้ได้เลยครับผมตามชื่อเลยครับผม ถ้าใครอยากเข้าก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bank CGF7 นะครับผมก็อยู่ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิว skill วิเศษของทัฟฟี่นะครับผมนั่นก็คือ skill กับระเบิดนะครับหรือว่ากับดักล่องหนนั่นเองนะครับผม โอเคดูเหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นแมวทอมเพื่อที่จะเป็น skill อมตะนะเพื่อแก้ทางนะครับผม โอเคมา ก็สำหรับ skill นี้นะครับก็คือระเบิดนะครับผมกับระเบิดนั่นแหละครับผมขอเรียกมันว่ากับระเบิดสำหรับ skill นี้นะครับคือในเลเวลแรกเนี่ยคือเมื่อเราทำการกดนะครับผมจะทำการวางระเบิด นะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อแมวมานะครับแมวก็จะโดนระเบิดนะครับผมเมื่อเวลานับถอยหลังนะครับพอลาแมวหนีเนี่ยระเบิดนะครับก็จะตามแมวไปนะครับผมและถ้าหากว่าแมวเนี่ยเขาก็จะมีวิธีหลบด้วยนะครับผม โอเคมา เริ่มเกมมาส่วนเลเวลที่2นะครับสำหรับ skill กับระเบิดนะครับก็คือจะสามารถวางได้ถึง2อันนะครับผมส่วนเลเวล3ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับผม สามารถ เพิ่มความแรงนะครับผมทำลายกำแพงได้ด้วยนะครับระเบิดนี้มีผลต่อกำแพงด้วยโอเคมาผมขอเก็บยาล่องหนนะครับผม โอเคมา คือผมได้ด่านบ้านคลาสสิกนะครับผมโอเคมาคือเราต้องลงไปทำลายไอ้นี่นะครับผมต้องลงไปทำลาย ไอ้ ทำลายไอ้นั่นนะครับผมก็คือกล่องระเบิดนะครับกล่องระเบิดเนี่ยมันจะทำให้หนูเนี่ยตายไวขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับมา ก็ลงมาข้างล่างนะครับจะได้เจอชีสนะครับผม โอเคข้างล่างมีรูหนูไหม น่าจะมีนั่นไงครับมีรูหนูนะครับผม คือถ้าเริ่มเกมมาเนี่ยก็จะไอ้นี่ทันทีนะครับผมก็จะมีกล่องระเบิดเกิดนะครับผมต้องรีบทำลายนะครับผมไปเจอ2ขวดเลย งั้นเล่นเลยแล้วกัน โอเคมาผมก็จะออกในห้องอเนกประสงค์นะครับผม โอเคมาใช้ยาล่องหนเลยครับผม มา เอาเผื่ออัพ skill ติดตัวเฉย เอาแล้วผมออกห้องผิดอีกโอ้ แล้วเจอรี่นักสืบก็เก็บไปแล้วนะครับผม เขามียาโล่นะครับผม มา จังหวะนี้คือลูบินฮูดโดนแล้วครับผม ต้องขึ้นไปช่วยซะหน่อยครับผมนั่นไง โดนแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนี้ไม่ได้เจอทอมกระทะนะครับผมเป็นทอมมือหุ่นยนต์นะครับผม เฮ้ย ลูกกอล์ฟนี่ หลบได้ปิดประตู คือถ้าใครเนี่ยเป็น pro player หนูทัฟฟี่นะครับผม คือแบบมันจะโหดมากๆนะครับผม อาจืบกิ้งหนีก่อนเลย แล้วก็วางระเบิด แล้วก็ปิดประตูครับผม สวย เนี่ยนะครับผม คือผมจะไม่พลาดไอ้ตรงที่ว่าคือถ้าผมไม่ได้เผลอเหยียบเศษแก้วนะครับผม เฮ้ยมา ผมว่าเขาต้องเอา skill กับระเบิดมา ใช่หรือเปล่า ใช่ด้วยครับผม สวย กิ้งหนี เปิดอันนี้ทิ้งไว้ ขอโทษเพื่อน มา กับระเบิดว่าง จุกมาให้ใกล้โอเค มา ผมก็จะกิ้งไปผลักชีสนะครับผม ปิด มา ระวัง NPC แม่บ้านนะครับ ไม่เดี๋ยวครับ คือเจ้านายของทอมนั่นแหละครับผม คือระวังด้วยนะครับ นี่ไง โอเค มาผลักต่อครับผม มา ผลักไปได้3ก้อนแล้วนะครับผม โอเคมา คือผมก็จะอัพเป็นกับระเบิดอย่างเดียวเลยนะครับผม เพราะว่ามันจะได้เพิ่มความแรงนะครับผม วางระเบิดแบบนี้ โอเคมา ทำให้แมวมองไม่เห็นก่อนนะครับผม โอเค โดนตีไปแล้วนะครับผม เขาใส่การ์ดที่แบบเราไม่สามารถใช้ skill หรือว่าของในฉากได้นะครับผม ปากลับ มา ขึ้นไปเอาชีสเลยครับผม เฮ้ย ยาล่องหนสวย เอาระเบิดทิ้งไว้แล้วก็ว่ะ แล้วก็ผลักครับผม มา ก็ผลักต่อเลยครับผม ไม่โดน อันนี้คือจุกนะครับผม โอ้โห เรียบร้อย ยังไงแมวเขาก็รู้ สวย มา แล้วก็ตู้มระเบิดใส่แมวไปครับผม โอ้โห คลิปนี้ไวมากเลยครับ ประมาณ 5 นาทีนะครับผม มาต้องรีบทำลายนะครับผม ผมไม่รู้นะครับว่า 5 นาที 6 นาทีนี่แหละครับผม โอเคมา มาเพื่อนนายรีบทำลายเลย นี่ครับ จะระเบิดจะได้ระเบิดทั้งคู่ เขากด skill อมตะนะฝั่งแมวนะครับผม มารีบทำลาย อุ้ยโอ้โห ไอ้นี่มันพับลงมาครับผม เอาเพื่อนนะมาขวางก็ทำไมโอ้โหเรียบร้อย โอ้โหผมว่าแพ้แล้วนะครับผม โอ้โหเมื่อกี้นายไม่น่ามาขวางเราเลย มาต้องหาของนะครับผมไปมาเหลือ20แล้ว แล้วผมก็เผลอปลาอีกมาเก็บได้ไหมเก็บไม่ได้ครับผม มา19วิ สวย โอ้โหชนะนะครับโอ้โหท้ายเกมนี่เฉียดแพ้เลยนะครับผมท่านผู้ชม โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบายครับ